งไปขาย ปุ๊บซื้อไว้ ปิ๊กบ้านก็ปิ๊กไปได้
เออ บ้านนี่
เมียมันขายหมด
บ้านเมียบ่นี่ ขายหมดเลย
เออ
เอาใหม่กะ ชอบใหม่
เซาะตี้หรือว่าเซาะเมีย
ชอบใหม่นะกะ
เออ
เซาะตี้หรือว่าเซาะเมีย
เด็กๆ อย่าเอาเมียใหม่ตวย
เอาตี้ตวย
ลูกสองคนแล้วนะ ลูกมันนะ คนใหญ่จบปริญญาตรีแล้วครับ
ลุงเสาร์สบายดีบ่
กะสบายดี
แล้วลุงเสาร์อยู่บ้านกับใผนะ
อยู่ตวยปี้นุช
อ๋อ แต่ปี้นุช
ชอบถือตากก็นะ
ชอบไม้ของหวานนะ
มา มาเตี้ยง
โอ้ โทรหามัน เกยโทรหามันเตี้ยงอยู่ แต่ว่ามันติดต่อมันเนี่ย มันไถ่ธุระนัก เขาเปิ้นเป๋นตำรวจ เปิ้นเป๋นผู้กอง ธุระมันไถ่นัก บ่ค่อยได้โทรไปก็บ่ค่อยได้อู้กั๋น ผมก็อยู่ใก้ๆ ละนี่ก็ไป จากผมนี่ไปหาละประมาณ 2 ชั่วโมง
ละอยู่ตี้ไหนอะ
อยู่เกาหลี
เกาหลี
นั่งเครื่องบินไปนะ 2 ชั่วโมงนะ
เออ ดู
ก็บ่ไก๋เนาะ
ไก๋เนาะ
บ่ไก๋นะพี่นะ
นั่งเครื่องบิน 2 ชั่วโมง
ครับ
มันนั่งไปกลับกรุงเทพฯ นั่งกลับกรุงเทพฯสองรอบ
ผมเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
อยู่ฟาร์มเลี้ยงไก่
อยู่หลายคนก้า
ลูก เอ้ย หมิง
เปิ้นเดือน ฮะ
ลุงสาว เอาวรรค เว้นวรรค ลุงสาวถามว่าสาวไต้หวันงามว่า
เลอะหยัง
<laughs>
สาวไทย สาวอินโดนีเซีย สาวเวียดนาม สาวจีน
แม่เลี้ยง
เอามาหมดแล้วผมอะ
แม่เลี้ยงเขา
เอามาหมดแล้ว
แม่เลี้ยงเขาเป๋นคนไทย ไปได้ผัวไต้หวัน แม่เลี้ยงไก่เขา ลุงเสาถามได้เดือนเต้าใด
เลี้ยงไก่ อยู่นี่เปิ้นหื้อเดือน 40,000
อ๋อ 40,000 40,000 ไว้มา หื้อแบ่งมาไว้ตังเพสัก 2-3 หมื่นเนี่ย อยู่ตังปู๊นบ่ค่อยได้ใจ๊ดอก
ว่ากี้จะไปอู้เดี๋ยวฮะ อู้กับลุงเสาก่อน เขียวอยู่ข้างกล้องตลอดเลยกิ่งน่ะ
ไอ้เบรกเบรกละ
แต่ว่าวันซืนนี่ก็โทรไปเอาหายละอยู่
เหรอ
อันนั้นประเดี๋ยวมันก็อยู่กับมะนอ
อืม
อยู่กับมันนอกอุดร
ดอนหมด
<laughs> มะนาวอุดรพี่นุชหัวเราะเลย
อืม
<laughs> เสน่ห์แหง
ไอ้ล่าประเดี๋ยวบรรยากาศก่อสร้าง
อืม
อืม
แล้วมันจะมาฝั่งชาติอะไร ล่ะ
ฮะ
มันจะมาฝั่งชาติอะไรล่ะ
ต่างชาติเนี่ย
มาบ้าน
ถามว่าเพื่อจะปิ๊กไปได้อีก
อืมอืมอืม
เออ
ผมว่านะผมไม่ได้ถาม
อืม
ว่าปิ๊กง่ายก้าวก็ถ้า
ก็ส่งเงินมาแหล่นะ
ส่งเงินมาห้องค่ะบอกขึ้นมานะ
ฮะ
บอกขึ้นมาละส่งเงินมาลูกมันห้อง
ก็บอกงูเด้ออันนั้นน่ะผมก็บ่ใคร ผมก็บ่ <laughs> เป็นเรื่องส่วนตัวของผมผมบ่ใครกล้าอู้ตัวไหน
เคยไปแอวหาเปิ่นว่า
บ่ได้ไป
บอกแกได้เงินดีอยู่เกาหลีนะ
มันมาโทร
อืม
อืม
หากันเนี่ยกะว่าจะได้ไปแอวหรอก
อืม
เพิ่นเดือนหนึ่งเพิ่นได้เดือนหนึ่งเพิ่นได้เป็นแสนเพิ่นน่ะอยู่เกาหลีอ่ะ
อ่ะ
อืม
มานี่แล้ว
เอาแปลงเนาะ
อืม สบายเลย
ก่อสร้างทำงานก่อสร้าง
โอ้แล้วเพิ่นก็ได้เงินจะได้เอาเงินไปไหนหมดผมก็บอกฮู้แล้ว
อืม
สมถิง เข้าไปในลูก สมถิงลงมาลูก
อืมเอาพี่โมไม่มีประตู
ไม่ได้หนูจะขึ้นไป
ไม่เข้าไปในรถ
เออ เอากลับแม่สอดไอ้ยกลับประจวบเลยนะ
พี่โมไปปิดประตู
หนูเยอะด้วยที่แม่สอดไอ้ยที่ประจวบ
ลูกสาวบ่ถอดหน้ากากออกมันโรคมันหนักกว่าประเด็นนะ
<laughs> อ่าโชว์ได้โชว์ได้เลย
ตอนหน้ากากอืม
โอ้
อืม
ลุงเสาอย่าไปโชว์นะไอหมีมันฟันหล่อนะไอหมีมันฟันไอหมิงฟันหมิงฟันหล่อ
อืม
ผมก็เกี้ยวเดี๋ยวเกี้ยวร้อนมานั่นน่ะ
เออ ตักอร่อยแล้วแหละ